ไม่มีใครเหนือกรรมนะให้จำเอาไว้ทุกคน สัตว์โลกอยู่ใต้อำนาจของกรรมทั้งนั้นกรรมพาเกิดกรรมพาเป็นไป ไม่ใช่เจ้าของเป็นไปเองได้นะ เป็นด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่เจ้าของนั้นแหละทำขึ้นมาแล้วก็มาตกแต่งเจ้าของไปตามกรรมที่ดีชั่วนั่นแหละให้เป็นไปต่างๆนานากัน เราจึงพากันระมัดระวังนะ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าจะจมกันนะพระพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ฉลาดแหลมคมเป็นศาสดาเอกของโลก เรามีเป็นศาสดาของใครได้ตั้งแต่เป็นครูสอนเรามันยังไม่ได้เรื่องแต่เรามันทะเลถลายแล้วจะไปสอนคนอื่นได้ยังไงพระพุทธเจ้าสอนโลก ได้ทั้งสามแดนโลกธาตุนั่น แล้วมาสอนพวกเรายังไม่ได้เรื่องมันใช้ไม่ได้นะให้พากันฝึกหัดอบรมตนเอง ถ้าห่างเหินจากศาสนาแล้วจะไม่ได้เรื่องไรราว ว่าโลกเจริญโลกเจริญมันเจริญอะไรวัตถุ